สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมปาร์คเสือสมุทรเขียวขาวครับ
ผมเป็กศิริสอนเขียวขาวครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราจะมีสวัสดีครับ
เราคนมีมารยาทไงวันนี้นะครับเราจะมาทำว้าว
อ๋อ
ว่าแล้วไอ้สัตว์
วันนี้นะครับเราจะมา
เราจะมาทำคาโบนาร่าว้าว
วันนี้เราจะมาทำคาโบนาร่าเป็นไข่เจียวคาโบนาร่าเพราะหลายๆคนอาจจะคุ้นในคาโบนาร่าจะคุ้นในเรื่องของสปาเกตตี้ป่ะ
ใช่ครับผม ใช่สปาเกตตี้ที่แบบว่า
ที่เป็นอะไรติดหัวก็ไม่รู้
ผมครับ
นะครับยินดีครับปกติจะคุ้นกันในเรื่องของ <laughs> พอแล้วเคยเห็นนี่ไหมไข่ที่เขาเอามาวางบนข้าวแล้วเอามีดกรีดอ่ะแล้วไข่มันจะแปะลงมา
อ๋อ ที่เหมือนเป็นผ้าห่มห่มข้าวนะ
ผมทำให้ดูเนี่ยแต่ว่าน้ำที่เขาทำตรงเขาทำเป็นน้ำคาโบนาร่าต้องมีกระเทียมมีไข่มีเบคอนแล้วก็มีนมพาเมซานชีสล่ะเดี๋ยวผมเอาพาเมซานชีสก่อนพาเมซานชีสที่กายซื้อมา
อะไรแหมหลงรักเขาเหรอ แอบมองหน้าเขาอะเฮ้ยเดี๋ยวเขารู้ว่าจีบกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มึงจีบกันเหรอ ในช่องกูนั่นนะ นี่พาเมซานชีส
เยี่ยมเย่ เฮ้ยว้าวกระเทียม ต้องปอกเปลือกออกให้หมดก่อน
ก็นี่ก็บอกสิคุณอยู่ทำอะไรล่ะ
ถ้าพูดขนาดนี้ก็คือทำเฮี้ยนั่นแหละ
เอาเยอะไหม
งั้นแหละแซะได้แซะได้แซะเลย
ทำได้แค่นี้เหรอหลานชายคนเล็กกูทำ
คนละแซะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
คาโบนาร่า
เหมือนวันนี้พี่เป็นลูกมือนะทุกคนถ้าพี่รู้สูตรมันจะเป็น
นะครับ
feel เหมือนกับบัวลอยอันนี้จะเป็นคาโบนาร่าสูตรชาววังหรือเปล่าเรามาดูกัน
อันนี้ ถ้าใครได้ยินชาววังคือไม่แบบมันรู้แล้วปกหลอกแน่ๆไอ้เหี้ยต่อไข่ให้ผมหน่อยสิ
สูตรชาววังหรือเปล่า
ไม่คนละตึก
นึกว่าซ้ายหมกแผงเลย
ไม่ใช่เฮ้ยพี่เป๊ก
ไง
อ่ะทุกคน
ไง
มันต้องตียังไงอ่ะตีไม่เป็นอ่ะเห็นเขาทำอย่างนี้กัน
ฮะ อันนั้นล่ะธรรมชาติ
เอ๊ะ
วีป้ามันกระตอกออกแล้วไอ้เครื่องตีที่น้องกายซื้อมาราคาแบบ 6,500 ป่ะล่ะเดา
นี่ไม่ 6,500
6,500
ไม่ใช่อ่ะ
เครื่องเนี้ย
6,500 ไม่สบายอย่างนี้หรอก อ๋อนี่แกบอกแล้วมันจูเด็กเลย
นี่ล่ะ
อ่ะลองตีดิ พี่แป๊ก ดีกูไม่อยู่ตรงนี้ ไอ้เหี้ย เอาละ ขั้นต่อมาเราต้องเอา
เบคอน
เคบอน
เบคอน
แห่ ใส่ไปอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่เขาบอกให้รอกระทะเดือดก่อนกระทะร้อนก่อน เขาบอกว่าต้องรอกระทะร้อนก่อนนะวิธีการผมมีทริคมาสอนนะครับว่าถ้าเกิดว่าคนเราเวลาจะดูกระทะร้อนหรือเปล่านะครับให้เรา ลองเอานิ้วจุ่ม
เฮ้ยอุ้ย
นี่กระทะเริ่มร้อนแล้วใช่ไหมร้อนยัง
เริ่มละเริ่มพอง
ก็ไม่ได้จิ้มจริงมึงจะลงจริงทำไมเริ่มได้ยินเสียงยังว่า ตำรวจมา ตำรวจเริ่มมาแล้ว นี่เราก็รอให้มันเกลี่ยมทุกคนช่วงนี้นะครับผมเดาว่าใส่กระเทียมลงไปเลยผมเดาหมดอะ เพราะบางเจ้าเขาก็ไม่ใส่กระเทียมนะ
แต่ของเราเป็นสูตรชาววัง
ใช่
เขาต้องใส่
ใช่ นี่ โอ้โหเสียงได้ มันต้องสีประมาณไหนวะตามร้านอะทุกคนดูน้ำมันจากเบคอนดิ เชี่ย โอเคนี่แหละ
แล้วไงต่อ
ลาไปเลยเดาล้วนๆทุกคน ไม่ต้องหมดก็ได้นะ แล้วก็ไฟอ่อนนะครับทุกคนแล้วก็คนให้มันเหนียวๆนี่แกใส่ชีสเยอะไปมันเหนียวเลย
อ่ะมันก็ต้องเหนียวดิ
เออว่ะ
คาโบนาร่าต้องเหนียวไอ้ปาร์คลักษณะจะคล้ายๆกับอ้วกเด็กครับทุกคนตอนนี้ว้าวลักษณะเหมือนข้าวบูดทุกคน
แปลกๆวะเราใส่ไข่เยอะเกินไปวะเนี่ย
เหมือนไข่เขาใส่แต่ไข่แดงไม่ใช่เหรอ
ใช่อ่ะแล้วไก่ตอนถ่ายมึงไม่บอก
เออทำไมไม่พูด
เอ้าก็เห็นว่าดูมาก็นึกว่าสงสัยเป็นสูตรใหม่
ดูมาก็บอกอยู่ว่ามันเขียนว่าไข่ไก่เราจะเอาไข่อะไรดี
มันเหมือนนี่เราว่าผัดบวบใส่ไข่
เหนียวแล้ว เอาคาโบนาร่าผงมาใส่เลย
เฮ้ยถ่ายดิ
อันนี้อร่อย เคยกินแล้ว
พี่ทำเอง เราทำเอง
เนียนจัดจัด บอกไฟบอกไฟ
เราสุดแล้ว เฮ้ยน่ากินนะ
ไงนี่ทุกคน พอ เราทำ
พอเราได้เบคอนที่สุกได้ที่
ใช่แล้วเราก็เอาที่เราทำเมื่อกี้ครับใส่ลงไปเหมือนคาโบนาร่าแบบตามร้านเลยอ่ะ
จริง หอมอ่ะ
พอ
เฮ้ยเราก็ทำได้เหมือนกัน
ใช่พอยิ่งใส่มันจะยิ่งข้นอะไรอย่างเงี้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราพักไว้
สุดยอดเรากินกับข้าวใช่ไหมเนี่ย
หอมจังใช่ ทุกคนกลิ่นคาโบนาร่าเลย เราก็ราดน้ำมันที่เบคอนลงไป ทุเรศ โอเค แค่นี้ เราเรื่องเห่าใครกัน
เอาทุกคน
มาลงมาเลย และนี่ครับทุกคนตะเกียบดูนะ อุ๊ย
เป็นไรอ่ะ
ก็ลองอย่างนี้ ไปเลยเลย
ไม่ใช่อย่างเงี้ยมา
เอา
มาถึงแล้วก่อน
ช่วย กระทะลงก็ไม่บอกนี่เสร็จแล้ว
แม่ครับ
ขึ้นไปแล้วพ่อเลยแม่
พ่อพี่แม่ไปเก็บผ้า
แม่
ไปไหนมาเขาตามหากัน
ไปเก็บผ้า
ดูว่าจะอร่อยไหม
ว่าทำไมต้องมาจ้องกัน
อ้าวได้ทดสอบว่าแม่อร่อยไหม
เรากินกันหรือยัง
กินแล้ว
ยังไม่กิน
เอาไว้ไม่กิน
ยังไม่กิน
กินอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่กินกับไข่ แล้วกินข้าวสวย
ว่าอร่อย
เป็นไงรสชาติ
มันเค็มแต่ถ้ากินกับข้าวแล้วคงจะดี
ได้ไหม
แต่พอกินกับข้าวก็เอาได้
นี่ ได้ละทุกคน
แม่ฝีมือ
แต่ถ้ากินเปล่าๆเนี่ยเค็มนะ
อ๋อ
แต่ถ้ากินไก่เนี่ย
มันเป็นความผิดพลาดนิดหน่อยแม่ที่เราบอกปรุงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่ะ
แกล้งอะไรแม่ปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง เดี๋ยวก่อนเสนอก่อนอันนี้อาหารกระป๋อง
อันนี้ก็บอก
ที่ซื้อมานี่ดูทำเองไม่รู้ ไอ้เหี้ยกับมันบวก
ทำไมหน้าตาดีจัง
ยังกับมันบวก
คือความตั้งใจอันนี้ ความตั้งใจคือนี้เลยแต่ว่าทำได้ไหม
ใจอยากทำเป็นแบบนี้ แล้วพี่เบลว่าใส่ไข่เยอะ
ยังนึกในใจมันทำเขาทาน
อันนี้สำเร็จรูป
อะไรของมึงเนี่ย
อันนี้คือความตั้งใจ
ใช่
อ่ะเรา
เอาเราซื้ออะไร
ลองชิม
ครีมอะไรมาอุ้ยมันไข่ล้วนเลยเลย
ทำครีมเองนี่ไงนี่คือ
อันนี้ทำครีมเอง
อย่าตัดสินของที่ภายนอก
ใช่อย่าอคติ
กินเบคอนไปด้วยกินกับข้าว เร็วๆกินกับข้าว
เนี่ยจ๊ะ
โอ้ยไข่ตุ๋นดิเลย มันคนละอารมณ์เลยลูก
จริงเหรอ
โอ้ยแต่มันอร่อยแบบไข่ตุ๋นน่ะ
ผัดบวบ ใส่บวบคือให้เลย
คือผัดบวบอ่ะ
ผัดบวบที่มีชีสอ่ะ อันเนี้ย ไม่อร่อย
มันไม่ใช่เป็นอันเนี้ย
ไม่ต้องปลอบใจ ไม่ต้องปลอบใจ
แต่มันไม่ใช่ไอ้ที่ปักเรียกอะไรลาลาลาอะไรลูลูลาลาลา
ไม่
วันนี้นะครับที่เราทำก็ ที่เราทำก็ประสบความสำเร็จ
ใช่เฮ้ย
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แต่วันนี้นะครับปาร์คสินสมุทรเขียวขาว
และซื้อสอนเขียวขาว
เบียร์บีไปใจทีวี
ว้าว
ใช่เลยทำไมถึงไม่ใช่เขียวขาวอ่ะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่อง pexguylife ด้วยนะครับช่อง Parkmalody ด้วยครับบ๊ายบายครับผม
ครับ ครับ คุณผู้ชมนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
สวัสดีแม่
ไอ
สวัสดีแม่นะครับ
สวัสดี
แม่นะครับ
เป็นไอ
สวัสดีครับ
สวัสดีแม่นะครับ
สวัสดีครับ
ไปไปขอบคุณทุกคนครับ
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 